เขาถามมาว่า กระบะเนี่ยสี่ประตูเนี่ยขนของได้น้อยจริงเปล่า
เฮ้ยไม่น้อย อยากรู้เปล่า เดี๋ยวพาไปดูว่าขนของได้น้อยจริงเปล่า อยากรู้ใช่ไหมว่าขนของได้น้อยหรือไม่น้อยเรามาดูกัน คนรุ่นเก่าเนี่ยเบาะรุ่นเก่าอ่ะเขาจะไม่มีตัวพับเบาะที่เขาเรียกว่าซ่อนเบาะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าขนของได้น้อยจริงไหมถ้าเกิดว่าเราวางเบาะแบบเนี้ย มันขนได้น้อยจริง แต่ว่าเรามีทริคแล้วครับ เดี๋ยวนี้เบาะสมัยใหม่ทำแบบนี้ได้แล้ว ตัดภาพมาดูที่ตรงนี้เลย มันจะมีเชือกซ่อนอยู่ตรงนี้นิดนึง เชือกซ่อนตรงนี้ทำอะไรได้หนึ่งเลย เราดึงขึ้นมา ดึงปึ๊ด แล้วดึงกลับมา เป็นไง ตัวนี้สามารถพับเบาะได้แล้ว เบาะสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ 4 ประตูขนของได้เยอะแล้วพี่ ที่นอน king size 3 ฟุตสามารถใส่ได้แล้วคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ เข้ามาได้เลยกระบะผ่อน 5,000 เอง คันนี้เนี่ยขนของได้เยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวหลังกระบะด้วยก็ดี หรือว่าตัวหลังคอนโซลตรงนี้ก็ดีประตูที่4เนี่ยสามารถใส่ของได้เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นกระบะ4ประตูขนของได้เยอะเท่า Smart Cab แล้วเดี๋ยวนี้สามารถสะดวกสบายขนาดนั้นเลยเชียว ซ่อนตังเมียยังได้นะ จริง พี่ก็ซ่อน ไป